สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอีกหลากหลายรายการเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่เช้าของวันศุกร์ที่ 20 ตุลาคม 2566 นี้นะครับสำหรับในวันนี้นั้นนะครับก็จะทำการมาอัปเดตในเรื่องของราคาข่าวสารต่างๆที่เป็นปัจจุบันให้กับลูกค้าทราบนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มอัปเดตราคากันนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดนะครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าครับซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นนะครับแล้วก็ต่อมานะครับตอนนี้นะฮะเรายังรับสมัครนะครับผมพนักงานนะครับในหลากหลายอัตรามากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานยกของทั่วไปนะครับคุณสมบัตินะครับไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวุฒิการศึกษานะครับอายุตั้งแต่ 21 ปีถึงไม่เกิน 45 ปีนะครับนอกจากนี้นะฮะถ้าเกิดเป็นเพศชายขับรถยนต์ได้มีใบขับขี่จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษครับและนอกจากตำแหน่งยกของแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเรายังรับสมัครแม่บ้านด้วยนะครับแม่บ้านนะครับรับเป็นเพศหญิงนะครับผมอายุตั้งแต่ 30 ปีนะครับถึงไม่เกินนะครับ 45 ปีนะครับถ้ามีประสบการณ์ในงานแม่บ้านนะครับพิจารณาเป็นพิเศษนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มอัปเดตในส่วนของเศษเหล็กกันครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเริ่มต้นกันที่เหล็กบางก่อนเลยนะครับวันนี้นะครับผมเหล็กบางนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กตะแกรงพัดลมต่างๆนะครับเป็นพวกโครงจักรยานนะครับเป็นพวกราวตากผ้าต่างๆนะครับวันนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยก็จะซื้อเหล็กบางอยู่ที่กิโลกรัมละ 5.50 บาทนะครับสำหรับนะครับในกองนี้นะฮะที่ลูกค้ากำลังเห็นอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวระบบแอร์ท่อเนาะตัวนี้ก็สามารถขายได้เหมือนกันนะครับก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ 5.50 บาทนะครับเอามาหน้าร้านเนาะทีนี้ฮะถ้าเป็นพวกตระกูลเหล็กหนานะครับเช่นเหล็กก่อสร้างต่อเติมเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยวนะครับวันนี้นะถ้าเกิดเป็นตระกูลเหล็กหนานะครับหน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 8.50 บาทจนถึงที่กิโลกรัมละ 10.50 บาทนะครับสำหรับในหมวดเศษเหล็กเองเนี่ยผมเนี่ยก็อยากจะฝากติดตามนิดนึงเพราะช่วงนี้นะครับราคาเศษเหล็กเนี่ยมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ต่อมานะฮะที่ลูกค้าถามเข้ามาเกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องถ่ายเอกสารแบบนี้นะครับเครื่องถ่ายเอกสารเนี่ยถ้ามาทั้งตัวแบบนี้นะครับก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ 5.50 บาทนะครับจนถึงที่ประมาณ 6 บาทกว่าเนาะแต่ผมอยากจะแนะนำกับลูกค้าว่าถ้าพอมีเวลานะพอมีเครื่องมือนะทุบเลย นะครับทุบแยกตัวพลาสติกนะครับผมที่เป็นตระกูล PS กับ ABS ออกก่อนนะครับแล้วก็แยกเศษเหล็กมานะครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณทุบแยกชิ้นส่วนมาเนี่ยตัวเครื่องถ่ายเอกสารนะครับสามารถซื้อได้ถึงกิโลกรัมละ 7 บาทกว่าไปจนถึง 8 บาทกว่าเลยนะครับอันนี้เป็นราคาค้าปลีกที่พิษณุโลกนะครับเดี๋ยวไปที่สินค้าตัวต่อไปกันครับ สำหรับสินค้าตัวถัดมานะครับผมตัวนี้คนไม่ค่อยทราบว่าสามารถขายได้นะครับก็คือพวกแฟ้มใส่เอกสารต่างๆนะครับแฟ้มใส่เอกสารนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแฟ้มพลาสติกแบบนี้ก็สามารถขายได้หรือจะเป็นพวกแฟ้มกระดาษแบบนี้ก็สามารถขายได้เช่นกันนะครับวันนี้นะฮะถ้าเป็นพวกแฟ้มพลาสติกแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับ 2.50 บาทไปจนถึงที่ 3.50 บาทนะครับแต่ ถ้าเกิดเป็นพวกแฟ้มนะครับที่เป็นแฟ้มกระดาษแบบนี้นะตัวนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม1.20 บาทสำหรับกระดาษฟางนะครับแต่ทีนี้ผมอยากบอกนิดนึงว่าข้างในตรงนี้มันยังมีส่วนที่เป็นเหล็กอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าอยากขายให้มันได้ราคาเนี่ยเอามีดนะครับฟันเหล็กตรงนี้ออกมาได้เลยนะฮะจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะที่เรากำลังทำกันอยู่นะครับเราจะทำการนะครับเอามีดนะครับผมในการสับนะครับผมแยกชิ้นส่วนเหล็กออกมานะครับเพราะว่าเหล็กเนี่ยมันสามารถไปขายเป็นเหล็กบางได้เนาะมันก็จะทำให้เจ้าแฟ้มตัวนี้ขายได้ในราคาที่มันสูงมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่สินค้าหมวดต่อไปกันครับสำหรับหมวดต่อมาจะเป็นพวกตระกูลกระดาษขาวดำแบบนี้นะครับผมอย่างที่ผมเรียนไปเนาะว่ากระดาษเนี่ยถ้ามันเป็นสีๆเนี่ยมันจะเป็นกระดาษย่อยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเปิดมาแล้วเป็นพวก A4 หรือเป็นกระดาษขาวแบบนี้แนะนำนะครับให้ทำการฉีกแยกมาดีกว่านะครับวันนี้นะฮะกระดาษขาวดำนะครับผมหน้าร้านที่จังหวัดพิษณุโลกค้าปลีกนะครับวันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับ4.30 บาทสำหรับในหมวดของพวกกระดาษดำนะซึ่งขาวดำเนี่ยก็ต้องเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเนี่ยเริ่มมีการปรับราคาขึ้นมานะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็ฝากนิดนึงว่าร้านเรานะครับย้ำอีกทีนะอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดนะครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นนะครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านนะครับเช่นไม่มีรถขนมาไม่มีคนช่วยยกไม่มีคนช่วยขนหรือไม่มีถุงนะครับไม่ต้องกังวลเลยบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ในเขตเมืองพิษณุโลกให้นะครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle นะครับหรือปกติแล้วเนี่ยเราจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับลูกค้าก็รอรับเงินโอนสบายใจได้เลยนะครับส่วนในเรื่องของราคานั้นนะครับย้ำนิดนึงว่า ราคานะครับของเก่าเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันไม่เท่ากันแต่ละจังหวัดมันไม่เท่ากันนะครับมันไม่มีราคากลางทุกอย่างเป็นราคาที่แข่งขันกันในตลาดนะฮะราคาที่เรานำมาเผยแพร่เนี่ยก็จะเป็นราคาที่เราทำการรับซื้ออยู่ที่หน้าร้านเราที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับดังนั้นนะฮะถ้าลูกค้านะครับอยู่ในเขตอำเภอเมืองพิษณุโลกเนาะคุณดูจากใบราคาเราที่หน้าเพจหรือว่าหน้าโซเชียลมีเดียต่างๆได้เลยเราจะมีราคาหน้าร้านก็คือราคาที่ลูกค้าเนี่ยเอามาขายกับเราที่ร้านนะครับผมอันนี้ลูกค้าก็สามารถเข้าไปเปรียบเทียบพิจารณาก่อนได้เนาะแต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกใช้เป็นระบบจัดเก็บมันจะมีราคาที่เขียนว่าราคาจัดเก็บราคาจัดเก็บคืออะไรราคาจัดเก็บก็คือราคาที่ลูกค้าเนี่ยให้เรานะครับส่งรถส่งทีมงานเนี่ยไปจัดเก็บให้ในเขตอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับซึ่งเราก็จะสารภาพตามตรงว่าราคาที่คุณลูกค้าเนี่ยเอามาขายกับเราที่ร้านเนี่ยจะได้สูงกว่าที่ให้เราออกไปจัดเก็บให้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะลูกค้านะครับสามารถที่จะพิจารณานะครับตัดสินใจในการใช้บริการก่อนได้นะครับสามารถดูจากใบราคาก่อนได้หรือถ้าเกิดไม่ทราบราคาตัวไหนนะครับหรือไม่มั่นใจว่าขายได้ขายไม่ได้คุณโทรหาเราได้เลยนะครับแล้วก็ลองส่งรูปอาจจะลอง add ไลน์โทรคุยกันก่อนก็ได้นะครับเพื่อสอบถามราคานะครับไม่มีปัญหาเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปที่สินค้าตัวต่อไปกันครับสำหรับสินค้าตัวต่อมาที่ผมอยากจะพาทุกท่านไปดูนะครับก็คือจะเป็นพวกกระดาษลังแบบนี้ครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมกระดาษลังนะครับมันมีการปรับราคาขึ้นมาครับวันนี้กระดาษลังหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ2.80 บาทแล้วนะครับผมซึ่งช่วงนี้เองเนี่ยก็เป็นช่วงที่ราคากระดาษเนี่ยค่อนข้างมีทิศทางเป็นแนวโน้มไปในทางที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยหลายๆท่านที่มีความกังวลเรื่องราคากระดาษนะผมจะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่สามารถที่จะเริ่มขายได้แล้วนะฮะต่อมาที่อยากพาไปดูจะเป็นในส่วนของกระดาษสีแบบนี้นะครับ กระดาษสีนะครับอย่างที่คุณเห็นอยู่ในกองตอนนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกกระดาษที่เขาเรียกกันเนาะจับจั๊วย่อยรวมสีกระดาษกล่องขนมต่างๆพวกนี้ราคาเดียวกันนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ1.50 บาทนะครับผมต่อมาที่ผมอยากพาไปดูจะเป็นในส่วนของตระกูลเพชรใสนะครับต้องเล่าให้ฟังก่อนนะเพชรใสเนี่ยต้องแยกออกจากพลาสติกรวมเพราะว่าอะไรพลาสติกรวมอยู่กิโลกรัมละ4 บาทแต่เพชรใสเนี่ยอยู่กิโลกรัมละ6.50 บาทนะครับและที่สำคัญเพชรของร้านผมนะที่ร้านเราที่จังหวัดพิษณุโลกนะไม่ต้องกรีดฉลากไม่ต้องเปิดฝาลูกค้าสามารถที่จะดื่มน้ำเสร็จปุ๊บเทน้ำทิ้งให้หมดบีบขวดแล้วเอามาใส่ขายได้เลย6.50 บาทอันนี้จะต้องทำการแยกออกจากพลาสติกรวมนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะแล้วก็หมวดต่อมาที่ผมอยากพาไปดูจะเป็นในส่วนของน้ำมันพืชนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะเกี่ยวกับในเรื่องของพวกน้ำมันพืชทอดประกอบอาหารต่างๆเนาะน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วเนี่ยผมจะพูดเหมือนเดิมเลยว่าอยากขอให้ลูกค้านะครับผมช่วยทำการกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้เป็นไขแล้วก็กรอกใส่ปี๊บมานะฮะวันนี้นะน้ำมันพืชนะครับเต็มปี๊บแบบนี้ขายพร้อมปี๊บนะครับหน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่ปี๊บละนะครับผม350 บาทสำหรับน้ำมันพืชเป็นปี๊บแบบนี้นะซึ่ง ราคาเนี่ยถือว่า รับได้เลยช่วงนี้เป็นราคาที่ใช้ได้เลยนะฮะน้ำมันที่สามารถขายได้นะครับผมจะมีในส่วนของน้ำมันพืชนะฮะน้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองนะครับอันนี้สามารถขายได้เนาะน้ำมันมะพร้าวน้ำมันจากการละลายเนยพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมทอดหมูทอดไก่ได้หมดนะฮะหรือถ้าเกิดลูกค้าไม่มีปี๊บเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลลูกค้าสามารถที่จะเอาใส่แกลลอนหรือใส่ขวดมาขายแล้วก็ได้นะขวดพลาสติกนะวันนี้เนี่ยถ้าเกิดใส่เป็นกิโลขายเนี่ยก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ17 บาทนะครับสำหรับในกลุ่มของน้ำมันพืชนะแล้วก็ในตรงนี้พอดียืนอยู่ตรงกระป๋องอลูมิเนียมพอดีนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยอลูมิเนียมเนี่ยมีความเข้าใจผิดนะครับว่าจะต้องทำการแกะแยกห่วงเนาะย้ำอีกทีนะถ้าเป็นกระป๋องอลูมิเนียมเนี่ยห่วงตัวนี้ไม่ต้องแยกสามารถขายแบบนี้ได้เลยเราจะแยกห่วงอลูมิเนียมเฉพาะกระป๋องเหล็กเท่านั้นนะครับวันนี้นะฮะกระป๋องอลูมิเนียมหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ40 บาทนะครับผมเนียมป๋องนี่ก็ราคาดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาขายนะครับผมแนะนำนะให้ทำการวางกับพื้นละเหยียบนะครับให้แบนเนาะเวลามันใส่ถุงมาเนี่ยมันก็จะได้น้ำหนักที่มันมากขึ้นครับเดี๋ยวเราไปที่สินค้าต่อไปกันครับสินค้าตัวต่อมาที่ผมอยากพาทุกท่านมาดูนะครับผมจะเป็นในส่วนของพวกถุงยืดซีลแรปหรือจะเป็นพวกถุงหิ้วพลาสติกนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ลูกค้านะครับไม่ค่อยทราบว่าสามารถขายได้นะครับวันนี้นะถุงแบบนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ1 บาทนะครับอันนี้ขออย่างเดียวขอแค่ไม่เปียกไม่บูดไม่เน่านะครับก็สามารถขายได้นะครับผมอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะฮะวิธีการ test ง่ายมากยืดดูถ้ามันยืดได้ถ้ามันยืดให้ตัวได้เนี่ยสามารถขายได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของโลหะมูลค่าสูงกันบ้างครับว่าวันนี้มีราคาอะไรเท่าไหร่กันบ้างครับสำหรับสินค้าในหมวดของโลหะมูลค่าสูงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปเริ่มต้นกันที่อลูมิเนียมบางครับ วันนี้นะครับผมพวกอลูมิเนียมบางนะอย่างที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้นะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 43 บาทนะครับสำหรับอลูมิเนียมบางนะช่วงนี้ราคาถือว่าใช้ได้เลย ต่อมาที่อยากพาไปดูนะครับจะเป็นในส่วนของพวกอลูมิเนียมหนาแบบนี้ครับวันนี้นะครับพวกอลูมิเนียมหนาพวกเครื่องต่างๆนะครับที่แกะมาเอี่ยมๆเนาะหรือจะเป็นพวกล้อแม็กมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 45 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สินค้าหมวดสแตนเลสกันครับสำหรับในหมวดของสินค้าที่เป็นกลุ่มสแตนเลสนะครับวันนี้นะครับสแตนเลส304นะครับหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 24 บาทนะครับและลำดับต่อมานะครับถ้าเป็นพวกตระกูลอลูมิเนียมฉากกั้นห้องอย่างที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้นะครับวันนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยอลูมิเนียมฉากจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 55 บาทนะครับก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าช่วงนี้นะครับราคาพวกอลูมิเนียมหรือพวกสแตนเลสต่างๆเนี่ยค่อนข้างมีทิศทางที่ดีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมฝากติดตามในส่วนของกลุ่มนี้ด้วยนะครับ สำหรับในช่วงท้ายคลิปนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับผมฝากติดตามในทุกช่องทางของบริษัทด้วยเนาะก็สามารถที่จะกดเข้าไปในโซเชียลมีเดียได้เลยทุกแพลตฟอร์มเนาะพิมพ์เข้าไปว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับอย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะเพราะว่าเราก็จะมีคอนเทนต์นะครับออกอากาศที่เป็นปัจจุบันเนี่ยเสมอเลยเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์เรื่องอัปเดตราคาให้ความรู้ด้านการคัดแยกขยะต่างๆนะครับลองเข้าไปดูก่อนได้นะครับผมมีหลายแพลตฟอร์มเลยนะฮะฝากอีกทีนะร้านนะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดนะครับร้านเนี่ยเปิดทำการวันจันทร์ถึงเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์เลยนะครับผมเนาะแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้เพราะไม่ติดเที่ยงนะตอนเที่ยงก็ไม่ติดรถนะครับผมสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้ตลอดนะฮะแล้วก็ฝากทิ้งนะว่าราคาของเก่าไม่มีราคากลางมันเป็นราคาที่แข่งขันกันในตลาดในพื้นที่นะครับดังนั้นนะฮะถ้าคุณลูกค้านะครับผมหรือเพื่อนๆพี่ๆที่ไม่ได้อยู่จังหวัดพิษณุโลกนะฮะแล้วดูคลิปของเราอยู่เนาะอาจต้องมีการสอบถามกับร้านใกล้บ้านอีกทีหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะการที่คุณดูเราคุณก็จะได้รู้ในเรื่องของเทรนด์กระแสต่างๆรวมถึงวิธีการคัดแยกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วก็ฝากในทุกกลุ่มธุรกิจของบริษัท CW Group นะครับก็จะมีในส่วนของธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับอย่างที่เราเล่าให้ฟังไปเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของคลินิกสุขภาพนะครับจะมี CW คลินิกกายภาพบำบัดนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอ่างศิลานะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดนะครับ ก็จะเป็นคลินิกกายภาพบำบัดที่ตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเรานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของธุรกิจ CW Media นะครับก็จะรับผลิตในเรื่องของสื่อวิดีโอที่ใช้ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์องค์กรต่างๆนะฮะต้องบอกก่อนนะว่า CW Media เนี่ยเราสามารถรับงานถ่ายวิดีโอได้ทั่วประเทศไทยนะครับช่วงนี้ก็จะมีงานถ่ายที่กรุงเทพค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะลองเรียกปรึกษากันดูก่อนได้นะฮะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ